พาดูร้านทาร์ตไข่ใจกลางเมืองเฉิงตูกันค่ะ มีไส้ให้เลือกเยอะมาก
มาค่ะดูว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ คนเยอะมาก สั่งสตรอเบอรี่กับ รส original มา อืม มัน มันเป็นมูสแยมสตรอเบอรี่ ไม่เลี่ยน กินได้เรื่อยๆ แป้งกรอบ อย่างเงี้ยมูสมันหนาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นรส original แล้ว อันนี้อุ่นๆ อืม ไข่แบบ เนียนมากเหมือนกินไข่ตุ๋นเลยอะ อร่อย ไม่หวานมากนะ มันมันค่อนข้างกลมกล่อม มันไม่ได้แป้ง มันไม่ได้กรอบโดดอะ ถ้าใครจะลองนะคะ ร้านนี้ชื่อว่า ก็คือประมาณสิบเอ็ดหยวน สตรอเบอรี่ประมาณสิบสามหยวน อยู่ที่ถนนตงเจียวจี้อี้ อี้ยี่จี้อี้ ลองไปหากันดู